ค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงกันหรือเปล่าคะ คิดถึงนะคะ เราจะมีนัดกันเป็นประจำทุกเดือนนะคะ แล้วก็ขอกล่าวคำต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่มหกรรมการแข่งขัน เหลาขาเรียวเร็วเหลาเอวเพียวไวนะคะ Trimming Fantasia นะคะ สนับสนุนโดยนะคะ Slim Safe Special Formula นะคะ เป็นโลชั่นนะคะ เกี่ยวกับงานวิจัยเลยจากงานวิจัยระดับโลกเลยนะคะ ซึ่งสามารถนะคะตรวจสอบนะคะ แล้วก็เช็คประสิทธิภาพของเราได้เป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ประจำเดือนนี้นะคะ เราก็มีแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ กว่าที่เราจะคัดสรรนะคะ นางแบบนะคะที่จะมาร่วมโชว์ประสิทธิภาพกับเราในวันนี้นะคะ ถือว่ายากลำบากเหมือนกันนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเปิ้ลไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ นอกจากมีเหล่านางแบบแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามีพิธีกรสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เธอจะมาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ร่วมกันจัดรายการกับเราด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องซอบีโชติรสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคนมาเยอะมาก
เยอะเยอะค่ะ
และทุกครั้งที่เราจัดนะคะ ก็จะมีคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาร่วมลุ้นกิจกรรมของเรากัน
ค่ะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะพี่เปิ้ล
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะทำให้แบบว่าเป็นการโต้ตอบนะคะ เพราะว่าในวันนี้เราไม่ได้เอานางแบบมาโชว์ตรงเวที
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะ อาจจะล่าช้าไปนิดนึงก็ขออภัยมานะโอกาสนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับ
ค่ะ
ช่วง
อาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมของทางตัวบรรดาผู้อาสาสมัครด้วยนะคะ
เทคนิคนะคะ ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าอยากเจอนางแบบที่เข้าประกวดหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยอยากเจอไหมคะ สงสัยไม่อยากเจอเสียงแผ่วอย่างเงี้ย
โอ้เสียงแผ่วเหลือเกิน อยากเจอไหมคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ นางแบบท่านแรกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เธอจะมาประกวดนะคะ ก็คือประเภท
เหลาเอวค่ะ
เหลาเอวนะคะ ขอเชิญหมายเลขหนึ่งนะคะ คุณอารีรัตน์ชูกล่อมค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอเชิญเลยค่ะ เชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะ จุดผ่านสะดือวัดได้ 99 เซนนะคะ ส่วนจุดเหนือสะดือวัดได้ 90 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จุดใต้สะดือวัดได้ 101 เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับหมายเลข1นะคะ มาที่หมายเลข 2กันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญ
หมายเลข2ก็ได้ทำการเหลาเอวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญคุณละอรัตน์สุวรรณพิมพ์ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะจุด ผ่านสะดือนะคะ 85 เซนติเมตรค่ะ
ผ่านสะดือค่ะ ค่ะ
ให้ของให้คนอื่นเนาะ
จุดเหนือสะดือนะคะ
ทำไมเอวเล็กจัง
81 เซนติเมตรค่ะ จุดใต้สะดือนะคะ
6เซนนะอย่างน้อย
89 เซนติเมตรนะคะ ใต้สะดือ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการทำการวัดให้กับหมายเลข2ค่ะ
ค่ะและเรียนเชิญนะคะผู้เข้าประกวดนะคะเหล่าเอวท่านที่3หมายเลข 3นะคะคุณพัฒนาศรีวรมค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
จุดผ่านสะดือนะคะ
คุณพัฒนามาที่บริษัทนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
81 เซนติเมตรค่ะ 81 นะคะ ค่ะจุดเหนือสะดือนะคะ75เซนติเมตรค่ะ
วันนี้ตั้งใจจะลดกี่เซนติเมตรคะ
6ค่ะ จุดใต้สะดือนะคะ85เซนติเมตรค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมายเลข3นะคะต่อไปนะคะเรียนเชิญนะคะผู้เข้าแข่งขันหมายเลข4นะคะคุณแวววิภาบุญทองค่ะเรียนเชิญค่ะ
3 ค่ะ ค่ะ ค่ะจุดผ่านสะดือค่ะวัดได้95เซนค่ะจุดเหนือสะดือค่ะวัดได้94เซนนะคะ
เหนือสะดือ คนยืนข้างๆคนตื่นเต้นยังตื่นเต้นเลยเนี่ย97 เซนติเมตรนะคะ
จุดใต้สะดือวัดได้97เซนค่ะ
ค่ะ
นะคะเรียนเชิญหมายเลข5นะคะคุณบำรุงจันหนูค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทนะคะก็คือเข้ามาประกวด
จุดผ่านสะดือ 88เซนติเมตรค่ะ
6 ท่านด้วยกันนะ
จุดเหนือสะดือนะคะวัดได้84ครึ่งค่ะจุดใต้สะดือวัดได้89เซนติเมตรค่ะ
ค่ะแล้วก็มาพูดถึงกติกากันนิดนึงน้องโซบีค่ะก็คือผู้เข้าแข่งขันก็จะทาบริเวณที่ทำการแข่งขันต้องเหลาด้วยตัวเองก็คือนวดด้วยตัวเองทาด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนวดจนกว่าโลชั่นจะหมดขวดนะคะ
ใช่ให้ใช้1ขวดนะคะทุกท่านก็จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
Slim Safe สูตร Special Formula 1 ขวดนะคะแล้วก็เกณฑ์ในการตัดสินนะคะสำหรับรอบขาวัดที่เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะถึงจะได้รางวัล
ค่ะ ค่ะ 3เซนติเมตรค่ะ
ต้องลดลงนะคะในจุดที่เราวัดไว้นะคะบนหรือล่างก็ได้นะคะ3 เซนติเมตรผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ผู้แนะนำจะได้รับนะคะทริมวัน
ใช่แล้ว ค่ะ
Special Formula จำนวนคนละ 3 ขวด
3 ขวดใช่คนละ3ขวดนะคะ
ดีไหมคะ ดีนะคะ
ผู้แนะนำก็ได้ด้วย
ใช่อย่างนี้ต้องไปเป็นแมวมองนะคะหานางแบบเข้ามาประกวดเดือนหน้าเราก็มีอีก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดทำได้มากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดจุดนั้นได้ 4.5 เซนติเมตร
นะทั้งผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ผู้แนะนำจะได้รับผลิตภัณฑ์ไปคนละ5ขวดเลยค่ะ
ผู้เข้าแข่งขัน สุดยอดไหม
นี่เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น5ขวดนะคะ
5 ขวดเนาะ โอเคมากเลยนะคะแล้วก็กติกาของเอวบ้างเอว
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดรอบเอวนะคะลดลงนะคะ6เซนติเมตรนะคะผู้เข้าแข่งขันแล้วก็ผู้แนะนำนะคะได้รับนะคะทริมวัน Special Formula จำนวนคนละ
3 ขวดค่ะ
3 ขวดนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะสำหรับคนที่เข้าประกวดด้วยแล้วก็คนที่
แนะนำเข้ามาใช่ค่ะ
แนะนำมานะคะบอกว่าอยากให้ทุกคนนะคะมีรูปร่างที่เพรียวกระชับค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้โซบีต้องขอลาไปอยู่กับผู้เข้าแข่งขันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะโซบีก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันที่ได้ทำการเหลาเอวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยพร้อมๆกันทั้งสองหมายเลขเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่า ให้พี่ท่านนี้แนะนำก่อนชื่ออะไรคะ
ค่ะ พัฒนาศรีวรมค่ะ
ค่ะ และคุณพี่ล่ะคะ
บำรุงจันหนูค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เหลาเอวไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเหนื่อยไหมคะ
<laughs> มีความเหนื่อยอยู่ค่ะ
เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมแล้วเหงื่อเริ่มแบบว่าออกกันบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถามทางด้านนี้ดีกว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เรามีไขมันส่วนเกินบริเวณหน้าท้องมากมายขนาดนี้คะ
อ๋อก็คงทานข้าวเยอะนิดนึงมั้งคะ
คือเรียกว่าไม่ได้คุมอาหารเลยก่อนหน้านั้น
ค่ะค่ะค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ให้เสียเวลาเลยดีกว่าไอ้ไขมันส่วนเกินที่มันอยู่บริเวณหน้าท้องแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
ก็สงสัยจะเป็นเรื่องไม่งดอาหารเลยค่ะกิน นอนดึกกินดึก
ก็คือ
<laughs> มีส่วนนะคะ
ตามใจปากเราตลอดเวลาคืออยากกินหิวเมื่อไหร่ก็กินเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วกินเยอะไหมคะ
ก็ทำงานนะเข้ากะนะคะ
ค่ะ
ก็ทานเยอะอะค่ะ
แล้วเป็นแบบนี้มานานหรือยังคะ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องไขมันส่วนเกินเนี้ยเรารู้สึกกดดันยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะคืออยากลดค่ะ อยากลดแต่ก็ไม่มีวิธีที่จะลดได้อะค่ะ
วันนี้ถามในความคาดหวังมาดีกว่าว่าวันนี้คาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะ
มากเลยค่ะ
มากเลยใช่ไหมเรียกว่าเอาที่หนึ่งให้ได้เลยใช่ไหม
<laughs> เต็มร้อย <laughs> ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทำให้สำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะสวีก็ได้สัมภาษณ์ผู้ที่ได้ทำการเหลาเอวไป2ท่านแล้วนะคะเดี๋ยวให้ผู้ที่ได้ทำการเหลาเอวท่านอื่นๆเนี่ยเหลากันไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามาสัมภาษณ์พี่อีกหนึ่งท่านดีกว่านะคะที่เขาทำการเหลาเอวค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะตอนนี้ในช่วงเวลาที่ใกล้จะหมดแล้วให้แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่ออะไรคะ
ละออรัตน์ค่ะ
พี่ละออรัตน์นะคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ใช้โลชั่นไปจนใกล้จะหมดขวดแล้วเนี่ยค่ะ
รู้สึกดีแล้วมันผ่อนคลายแล้วมันเย็นสบาย
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะนี่ใกล้แล้วทำให้เต็มที่เลยนะคะขอบคุณค่ะ มาที่ทางด้านนี้บ้างนะคะชื่ออะไรคะ
อาริยะชูกล่องค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ก็ได้ทำการเหลาเอวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่ได้เหลาเอวเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผ่อนคลายสบาย
สบายใช่ไหมแล้วตอนที่ได้ทำการเหลาเอวเนี่ย เครียดเหนื่อยบ้างไหม
เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อยแล้วมีเทคนิคในการเหลาเอวไหมคะวันนี้ ก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก็คือเรามานวดสบายๆนี่แหละใช่ไหม ค่ะแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เรามีไขมันส่วนเกินเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
น่าจะเป็นตามใจปาก
ตามใจ ใช่ไหมคะกินเยอะใช่ไหมแล้วก็ไม่เลือกประเภทอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไขมันที่ขึ้นมาน้ำหนักที่ขึ้นมาเนี่ยเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
แล้วมีความกดดันจากคนรอบข้างไหม
นิดหน่อยค่ะ
เขากดดันเรายังไงบ้างอะ
ก็ เรียกอ้วนมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ดูจากหน้าพี่แล้วนี่รู้สึกว่าแบบว่า ถูกกดดันมากนะ <laughs> เหมือนแบบมันเป็นปัญหาในจิตใจป่ะ หมดความมั่นใจไปเยอะไหมคะที่เขาเรียกเราแบบนั้น
ก็เฉยๆค่ะ
แล้ว เฉยๆแล้วตอนที่เขากดดันเราเราคิดว่าเราจะหาวิธีทางแก้ยังไงบ้างมะ
ก็ไม่เคยคิดน่ะ
ไม่เคยคิดแล้ววันนี้อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เข้ามา
ค่ะ
ร่วมกิจกรรมนี้กับเราล่ะคะ
ก็ เห็นเขาก็มาแบบ นวดเขาว่าดีก็เลยลองทดลองดูอะค่ะ
ลองทดลองดูนะคะโอเคถ้าไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาที่อีกหนึ่งท่านบ้างดีกว่านะคะคุณพี่ท่านนี้สวัสดีค่ะคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเดี๋ยวโซฟีต้องบอกก่อนว่าได้ดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่ได้เริ่มลงตัวผลิตภัณฑ์ไปที่บริเวณหน้าท้องนะคะเดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าชื่ออะไรคะ
แวววิภาบุญทองค่ะ
ค่ะตอนนี้หลังจากที่ได้ใช้โลชั่นไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไงคะบริเวณหน้าท้องเราเนี่ย
รู้สึกสบายดี
สบายดีใช่ไหมคะไม่แสบไม่ร้อนอะไรเลยใช่ไหม
จ้ะ แรกๆอาจจะคันนิดหน่อย แล้วต่อไปก็สบาย
สบายใช่ไหมคะแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้มีไขมันส่วนเกินเยอะแยะขนาดนี้คะ
สงสัยจะชอบกินมันๆไหม
<laughs> ไม่ต้องสงสัยอะพี่มันมีหลักฐานมันฟ้อง <laughs> ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่
แล้วรู้สึกกดดันไหมคะคนรอบข้างเนี่ยเขาแบบ
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะ
วิจารณ์ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี
แล้ว
เพื่อนบ้านบอกว่าไปซื้อกาแฟลดความอ้วนมากินไขมัน
อ๋อ
ก็เฉยไม่พูดอะไรถ้าเกิดว่าเราอยากลดก็
ไม่พูดอะไร
ที่ปากเรา
อ๋อก็ต้องหยุดที่ปากเรา
<laughs> อย่ารับทานมาก ควรกินเลือกอาหารที่ไม่มัน แล้วก็เป็นพวกปลาพวกผัก
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเรารอให้ผู้ที่ได้ทำการแข่งขันได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมความพร้อมกันให้เรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวจะนำผู้เข้าแข่งขันทั้ง8ท่านกลับเข้าไปทำการวัดอีก1ครั้งนะคะและเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะในครั้งนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องสบีนะคะกลับมาหน้าเวทีนะคะ
กลับมาอีกแล้วสวัสดีกันอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ไปอยู่กับบรรดาสาวงามนะคะสาวงามที่แบบว่า
ทั้ง 8ท่าน
นะคะ8ท่านเลยนะคะที่
ค่ะก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของแต่ละท่านนะคะจากการที่ได้เริ่มต้นทำการเหลาทั้งขาแล้วก็เอวนะคะบางท่านเนี่ยก็เห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวอย่างที่แผนที่ต่างๆคลื่นบนผิวอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยผ่านการคลอดบุตรมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นชัดเลยนะมีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยตอนแรกเนี่ยแบบทั้งย้อยทั้งคล้อยแล้วก็
ปูดปูด
ใช่แล้วก็แบบว่าคลื่นยัง
ใช่ไหมพี่เรียกถูกป่ะปูดปูดอ่ะ
ปุ่มเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มเลยนะคะก็กระชับขึ้นในเรื่องของสภาพผิวแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเชิญนางแบบทั้ง8ท่านแล้วก็มาทำการวัดไซส์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ วัดไซส์นะคะหลังจากทำการเหลาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะว่าสัดส่วนนั้นลดลงมากน้อยแค่ไหน
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเชิญหมายเลข1กันเลยดีไหมคะพี่เปิ้ล
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเรียนเชิญนะคะหมายเลข1นะคะคุณอารีรัตน์ชูกล่อมค่ะ
จุดผ่านสะดือนะคะวัดได้95เซนติเมตรค่ะ ค่ะจุดเหนือสะดือค่ะวัดได้89เซนติเมตรค่ะ
โอ้
ค่ะจุดใต้สะดือนะคะวัดได้99เซนติเมตรค่ะ
ค่ะเรียนเชิญหมายเลข2นะคะคุณละอรัตน์สุวรรณพิมพ์ค่ะ
เชิญเลยค่ะ ค่ะจุดรอบสะดือนะคะวัดได้81ครึ่งค่ะ และค่ะจุดเหนือสะดือนะคะวัดได้78เซนติเมตรค่ะ ค่ะใต้สะดือวัดได้85ครึ่งค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญหมายเลข3นะคะคุณพัฒนาศรีวรมค่ะ
มาแล้วหมายเลข 3ของเรา
บายบายเป็นนางงามเลยนะคะ
ค่ะจุดผ่านสะดือค่ะวัดได้78เซนติเมตรค่ะ จุดเหนือสะดือนะคะวัดได้ 73ครึ่งค่ะ
เหนือสะดือค่ะ
ค่ะจุดใต้สะดือค่ะวัดได้82เซนค่ะ ครบแล้วทั้ง3จุด
ต่อไปนะคะเรียนเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข4นะคะคุณแวววิภาบุญทองค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะจุดผ่านสะดือนะคะวัดได้93เซนติเมตรค่ะ จุดเหนือสะดือวัดได้90ครึ่งค่ะ
โอเค
ค่ะจุดใต้สะดือนะคะวัดได้95เซนค่ะ
แล้วก็มาถึงหมายเลข5นะคะเรียนเชิญคุณบำรุงจันหนูค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นหมายเลขสุดท้ายที่ทำการเหลาเอวนะคะเป็นหมายเลข5ของเรา ค่ะจุดผ่านสะดือวัดได้81เซนค่ะ จุดเหนือสะดือค่ะวัดได้75เซนค่ะ จุดใต้สะดือค่ะวัดได้83ครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะผลของผู้ที่ได้ทำการเหลาขาแล้วก็เหลาเอวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลเป็นผู้ประกาศรายชื่อผู้ที่ชนะดีกว่านะคะ
ใส่ซองมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เอารางวัลของเหลาเอวก่อนนะคะ
ค่ะ
การประกวดนะคะมหกรรมเหลาขานะคะเหลาขาเรียวเร็วเหลาเอวเพียวไวนะคะผู้ชนะเลิศการเหลาเอวนะคะได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
5นะคะคุณบำรุงจันหนูค่ะ
ค่ะขอเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็บริเวณที่ลดสูงสุดนะคะคือเหนือสะดือนะคะโดยลดลงถึง 9.5 นะคะ
ค่ะ
หรือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเท่ากับ 11.24 ไอ้ 11.24% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนเชิญนะคะอาจารย์นะคะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยจิตรานะคะ
ขึ้นมอบรางวัลนะคะ
มอบรางวัลนะคะสำหรับผู้ชนะเลิศนะคะ เช็คเงินสดนะคะมูลค่า 1,500 บาทค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889